สวัสดีครับ พบกับผม Bawdok สัมมปีนะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้ออาจารย์เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นเป็นคนออกแบบรถซาเล้งที่แบบว่าสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวนำมาเบิ่งเลยครับ นี่ครับ รถซาเล้งเพิ่นนะครับ ครับผม เอาตามมาเบิ่งครับ นี่คือ super รถซาเล้งเด้อครับเด้อ นี่ครับ พู้นนะ โอ้ย บ่ธรรมดาเลยครับเด้อ เพิ่นออกแบบอย่างคัก นี่ครับ มีหลังคาพร้อมหมดเลยนี่ โอ้ย แบบบักคักครับ นี่เป็นต้น
มาแล้ว
นี่ซาเล้ง super ซาเล้ง
เสียเปรียบหมู่
บ่ธรรมดาพุ้นนะ มีฮอดหลังคาพุ้นเด้ครับ นี่ครับ มีฮอดหลังคาพุ้นเด้ เอ้า น้องหมาก็มา นี่ครับ พุ้นนะ สุดยอดเลย เบิ่งไอ้นี่ เบิ่งอัน ขนาดว่าโครงเพิ่นเฮ็ดรัดดีเลยครับ รับน้ำหนักได้บักคักเลยครับนี่ พุ้นนะ อุ้ย รถ หลังคา พุ้นนะครับ เบิ่งหลังคาเพิ่น ขึ้นไปทางเทิงได้เลยครับนี่ครับ ขึ้นไปอยู่ทางเทิงได้พุ้นนะ หลังคารถเพิ่น ใส่โซ่กันสะบัดเลยนะ นี่เห็นไหมนี่พุ้นนะ โอ้ ขออนุญาตลองค้อนจับเบิ่ง โอ้ ครับ มีโซ่กันสะบัดพร้อมครับ ล็อกหน้า ล็อกหลัง ล็อกโยงตัวนี้อีกครับ แต่ตอนนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นใส่ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับนี่ เพิ่นใส่ชั่วคราว เดี๋ยวเพิ่นสิเอากระจกมาใส่อยู่เพิ่นว่า ครับ นี่ครับ super รถซาเล้งนะครับพุ้นนะ มีไฟโชว์ มีหลังคาใส่ของอีกพุ้นนะ วุ้ย <laughs> สุดยอดเลย <laughs> ครับผม นี่ครับ super รถซาเล้งเลยเด้ครับนี่ นี่ โอ้ย มักคักครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงครับ เฮ็ดแบบวางเหล็กเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นช่าง เพิ่นก็ไปบรรทุกเหล็กนะครับ บรรทุกเหล็ก บรรทุกหยังครับ โอ้ โครงแน่นหนาดีครับ super รถซาเล้งครับผม
มีโช้คสองตัว คู่สี่โต
นี่ครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับ เนี่ย โอ้ย สุดยอดขนาดครับ มี เดี๋ยวนะครับ เอาขึ้นให้เบิ่ง ขออนุญาตเพิ่นเลยนะครับ ครับ สุดยอดเลยครับ มีแบบข้างบนนี่ขึ้นไปได้เลย ขึ้นหลังคาได้ มีบันไดขึ้นเนาะ มีอย่างขึ้น เอาของวางได้หมด มีกระจกแบบปานรถ 10 ล้อเลยครับ <laughs> บ่ธรรมดาอีหลี อันนี้ก็มีหม่องนั่งอีก หม่องน่าจะใส่กระต่าด้วยครับ อันนี้แผ่นเหล็กอย่างคัก โอ้ยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยบ่มีการโค้งเลยครับ ยึดอย่างแน่นหนาครับเนี่ย บ่หนิงเลย โอ้ย ครับครับ บ่มีแบบ
มีโช้คอันนี้เสริมโช้คตรงนี้อีก
เด้อ เสริมโช้คครับ เสริมโช้ค ครับ ครับ อันนี้ก็กันตกอีกคนน่ะ โอ้ เว้ย นี่กันตกอีก แน่ โอ้ เซฟตี้ขนาดครับ เบิ่งสังเกตนี่ครับ สังเกตนี่ เบิ่งเบรก เบิ่งเบรก ครับ เบรกนี่เพิ่นต่อลงไปนี่ครับ มีลูกปืนเฮ็ดอย่างดีมานี่ เฮ็ดแบบให้เหยียบ เวลาเหยียบเบรกก็เหยียบมันแบบ มันจะไปกดลงหลุมอีกแบบ โอ้ย บ่ธรรมดา <laughs> เออ แน่นอน โอ้ย เยี่ยม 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 ครับผม เนี่ยครับ คือยัง super รถซาเล้งนะครับเนาะ เดี๋ยว Bawdok สิได้เลียนแบบเฮ็ดประมาณเอาไอเดียไปผสมผสานกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เพื่อนมัน